พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงรับนายปราโบโว ซูบียันโต ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ประเทศไทยและสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2493 มีความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินเยือนเกาะชวา 3 ครั้ง ระหว่างปี 2414 ถึง 2444 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยือนเกาะชวา เมื่อปี 2472 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2503 เพื่อทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและกิจกรรมต่างๆ อันเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้น ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม